สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายอีกแล้วนะครับผม ช่องของนาย วันนี้เราไปได้กล้องตัวนี้มานะฮะ เป็นกล้อง Canon Demi EE 17 นะครับผม ตัวนี้ นี่ไปประมูลมาในกลุ่ม Facebook นะครับ ไปประมูลได้มา เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการแบบเริ่มบุกันแสงตรงที่ช่องมองก่อนครับผม จริงๆข้างในมันก็ค่อนข้างสะอาดอยู่นะฮะ ไม่ได้สกปรกอะไรขนาดนั้น แล้วก็เลนส์ก็จากที่ดูมีลายนิดหน่อย แต่ว่ามันไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ถึงกับมีปัญหาอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวเราบุกันแสงก่อน เฮ้ย อย่ารู้ นี่ ไปได้แผ่นนี้มา คือผมเคยอยากจะบุกันแสงตัว กล้องตัวอื่นมาก่อนนะฮะ ก่อนที่จะมีตัวนี้ก็เลยยังพอมีอุปกรณ์อยู่บ้าง แล้วก็จะใช้ไอ้อันนี้นะฮะ เป็นมันเหมือนกำมะหยี่หน่อยๆ แล้วก็มีกาวที่ผมใช้ติดหนังไอ้ตัวนี้ แล้วก็มีกรรไกร เดี๋ยวเราตัดเลย ไปกันไวๆเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับ ช่วงเย็น นี่อยู่กับช่วงเย็นแล้วไม่ใช่ ตอนนี้เราไปซื้อฟิล์มมาแล้วนะฮะ ตอนนี้เราไปซื้อฟิล์มมา แล้วก็เรากำลังจะไป เดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายรูป แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยช่วงเย็นเนี่ยผมจะไปเดินกับเพื่อนนะฮะ ก็เลยโอเคเดี๋ยวเราใช้โอกาสนี้เนี่ยที่เราจะไปเดินออกกำลังกายกันเนี่ย ไปเดินว่ะ feel เหมือนแบบ วัยชราภาพไปเอาเดินออกกำลังกายกายภาพบำบัดอะไรเงี้ย แต่ก็แบบนั้นเลยเรามีฟิล์มแคทเมียนะฮะ คือ ที่ร้านที่ผมซื้อประจำเนี่ยเขาเหลือแค่แคทเมียตัวเดียวแล้วนะครับ คือผมไม่ได้แบบ จองอะไรเขาไว้ก่อนนะ ก็เลยเลยแค่แคทเมียละก็เลยอ่ะเอาแคทเมียก็ได้ก็จะเป็นขาวดำนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะ ไม่ว่ากันนะครับ มาแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกคนอาจจะยังไม่เห็น นี่มาแล้ว สรุปไปไหนเราจะเดินไปสวนเกษตรไหม
แล้วแต่ ตุกติกตุกติก
เยี่ยมจังเลยมีคนถือกล้องให้ สบายสบาย
ใช่ไง
ดีจังเลยมีโหมด auto หวังว่าโหมด auto จะรอดนะ
กลับด้านไง
<laughs> กด3รอบ ไม่ใช่กดปุ่ม record 3รอบนะ นั่นแหละ
กดค้างก่อนเลยนะ
ไม่ก็กดไปเลย เพราะมันเป็นโหมด auto อยู่เว้ย
อันนี้ก็ได้กัน
มึงขึ้นชัตเตอร์หรือยัง
ไม่รู้ หรือคิดว่ากูใช้เวนเด้อ
<laughs> เสร็จละ แค่นั้นแหละ โอเคครับวันนี้น่าจะได้เท่านี้ ยังไม่หมดมวลเดี๋ยวผมลองไปถ่ายวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ จะว่าไงดีมันไม่ค่อยมีอะไรให้ถ่ายเดี๋ยวผมลอง เปลี่ยนมุมเปลี่ยนที่ดูนะฮะว่า จะถ่ายอะไร นะครับเจอกันวันพรุ่งนี้ทุกคน บ๊ายบาย
2,000 years later.
ในวันธรรมดาที่คุณคิดจะมา ในวันธรรมดาที่คุณคิดจะมาถ่ายคลิปเฉยๆนะฮะจริงๆโปรเจกต์นี้ผมไม่นึกว่ามันจะนานขนาดนี้นะไอ้โปรเจกต์ เรียกว่าอะไรนะโปรเจกต์กล้องเราอะ รีวิวกล้องผมไม่นึกว่ามันจะนานขนาดนี้นะผมใช้เวลาทำโปรเจกต์นี้เป็นเดือนเลย ผมก็เลยแบบ อยู่ๆก็จะลุกขึ้นมาทำมันต่อ แล้วแบบก็เลยกลายจะมาคาเฟ่มา เย้ แม่งคอนเทนต์วิ่งรอบตัว คนมันจะกลับมาทำ YouTube ไปเนาะคอนเทนต์วิ่งรอบตัวผมไม่ได้ลงคลิปไปเป็นเดือนเลยเพราะแบบ ผมรู้สึกว่าแบบ โปรเจกต์นี้มันนานมากผมไม่รู้จะถ่ายอะไรปกติคือผมแบบช่วงนี้คือผมอยู่บ้านนะแล้วแบบ ก็เลยแบบถ่ายอะไรดีวะอะไรเงี้ย แล้วเลยแบบไม่ได้ออกไปถ่ายสักทีออกญาติมาอะไรเงี้ยนู่นนี่นะเลยแบบไม่ได้ถ่ายอะไรเลย กาแฟเวกเตอร์ดีที่สุดละโคตรดีโคตรอร่อย ไม่เคยทำให้ผิดหวังเวกเตอร์ จริงนะ ตอนแรกอ่ะผมมีเรื่องจะมาคุยกับคนดูด้วย แล้วผมลืมไปแล้ว <laughs> ไม่แน่คุณอาจจะได้เห็นในคลิปต่อไปนะ ใครแม่งจะไม่ยอมใครแม่งมันจะอดใจไหวกับชิโอปังตอนร้อนๆวะ กับกาแฟแก้วหนึ่งอ่ะ มันเป็นไปได้เหรอวะ ผมไม่ยอมกินข้าวเช้าเพื่อที่จะมาทำอะไรแบบนี้เลยด้วย เอาจริงถ้าผมได้ค่าแรงขั้นต่ำอ่ะ แล้วแบบ ไม่มีลูกไม่มีเมีย ผมจะเลือกเอาเงิน ประมาณ 2,000 เช่าห้องอยู่ซึ่งอาจจะเป็นช่องรูหนู อาจจะอยู่ได้แบบ อยู่ได้แค่อยู่ได้มีพัดลมอะไรเงี้ยแต่ตอนเช้าผมจะมากินชิโอปังกับกาแฟ แบบหรูหรามาเห่าเพราะชอบมากคือทุกคนอาจจะเห็นได้ว่าแบบว่า มันจะว่าไงดี ก็อาจจะเห็นว่า ผมไม่ได้ลงคลิปนานแต่คลิปเนี้ย ทุกคนอาจจะสังเกตว่าคลิปแรกไม่ใช่ ตอนวันแรกที่ผมเริ่มรีวิวกล้อง กับวันเนี้ย ผมจะยาวต่างกันนั่นแหละคือสาเหตุว่า มันคลิปเนี้ยมันเลยเป็นโปรเจกต์ที่นานมากไม่ใช่เพราะว่าผมเอาแต่ถ่ายรูปแต่ผมจะใช้คำที่ดูดีอย่างปล่อยปละละเลยแทนคำว่าขี้เกียจแล้วกัน แต่ที่ผมเริ่มทำแบบว่ารีวิวกล้องตัวนี้เพราะว่าผมอะอยากเอากล้องตัวนี้ไปเที่ยวหรือว่าไปแบบ ไปกับผมด้วยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็คือผมต้องดูด้วยไงว่าคุณภาพมันโอเคไหม พอที่จะแบบเอาไปถ่ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยอย่าลืมอ่านปรัชญากันนะฮะ ไปกัน สวัสดีฮะ สวัสดีฮะวันนี้เป็นวันที่3แล้วเพราะว่าวันที่2เราก็ ผัดวันประกันพรุ่งนะฮะไม่ได้ถ่ายอีกไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ผมอยู่สนามกอล์ฟนะครับผมอยู่สนามกอล์ฟสิงห์ปาร์คขอนแก่น นี่ เดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายให้มันเสร็จนะฮะแล้วก็จะได้ดูกันว่ามันออกมาเป็นยังไงจริงๆผมก็อยากดูแล้วแหละแต่คือแบบ โปรเจกต์นี้มันยาวมากจริงๆจริงๆมันไม่ควรจะเป็นโปรเจกต์เลยแหละเพราะว่า มันแค่คลิปเดียวอะแล้วคือผมกะจะลงคลิปนี้แบบความยาวแค่แบบ 4-5 นาทีอะแบบคลิปทดสอบกล้องเฉยๆอะมันไม่ควรจะต้องนานขนาดนี้นั่นแหละฮะโอเคทุกคน แล้วทุกคนไปดูภาพกันนะฮะ